Dein Dings, deine Klammern musst du doch wegräumen.
ยายกิตาเกตซอนอีเวกรอยเมนโตตัน สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้าเพื่อนๆขณะนี้เป็นเวลาสิบโมงครึ่งนะคะ อากาศอยู่ที่ห้าองศา ยายจะมาเอาต้นหอมยักษ์ ไป ทำซุปไก่ พี่เหมือนก็มาเอาฟืนนะคะ ให้มาเอาเอาหอมยักษ์ เดี๋ยวยายเขาขุดก่อนนะคะฝนตกปรอยๆนะคะเนี่ยเพื่อนๆฝนตกปรอยๆนิดๆ แถวนี้ก็ปลูกสตรอเบอรี่ <laughs> เอาสตรอเบอรี่มาปลูกแซมสตรอเบอรี่จะสวยไหมเนาะนี่ ยายจะเอาไปต้มใส่ซุปไก่โอ้หวานหวานเลยเนี่ยนะเหมือนหอมใหญ่เลยแต่อร่อยกว่าหอมใหญ่ อร่อยกว่าหอมใหญ่เยอะเลยเดี๋ยวยายขอทำความสะอาดก่อนนะ หน้าสดๆอยู่เลยนะคะ หน้าสดๆเออ ไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้ยังไม่ได้ถ่ายคลิปยังไม่ได้ แต่งหน้า โอ๊ย ไปสับโดนไอ้ต้นอยู่ข้างล่าง สับโดนไอ้ต้นอยู่ข้างล่าง วันนี้ไม่ได้เอาพี่หมื่นเป็นคนมาเอาฟืนวันนี้ ใช่ ว้ายเห็นมือห้าองศานะคะบอกยัง ห้าองศา นี่ ถ่ายรูปหน่อยแชะ <laughs> ถ่ายรูปหน่อยหูเย็นมือไปแค่นี้พอเปลือกนี่เอาไว้แค่นี้เลย ผักชีเดี๋ยวค่อยผักชีรากผักชีเดี๋ยวค่อยไปเอาในห้องใต้ดิน ไปเอาใบขึ้นช่ายหน่อย เอ้ยจมจมจมตกหลุม <laughs> แค่นี้พอ นี่นะคะวันนี้พี่เหมือนเป็นคนขนฟืน
Eimer bitte mit.
โอเค ไปยายก็ไปให้อาหารไก่เรียบร้อยแล้วก็เข้าบ้าน สามฟองเหมือนเดิมนะคะวันนี้แต่ยายยังไม่เก็บเดี๋ยวค่อยเก็บ มามาถึงครัวแล้วนี่ เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนจะทำกับข้าวเดี๋ยวขอ เอ่อเอา ไอ จานออกจากเครื่องก่อนนะคะเพราะว่า เพิ่งล้างไปเมื่อวาน เนาะ ยายเขาทำก่อนเด้อนี่นะคะเครื่องล้างจานเนาะ เมื่อกี้แฟนยายมาช่วยยกไปเก็บนะ <laughs> แต่เขาไม่เข้ากล้องเมื่อกี้เขาช่วยยกไปเก็บนะเออ มันเรียกว่าอะไรนะเห็นไหม ตรงนี้ตรงนี้เราก็เก็บแค่บอกว่าแบบว่าที่เราใช้ประจำใช้กินประจำเนาะแต่ว่าอันไหนที่ว่าของที่ว่าดีๆพวกจานที่ว่าดีๆ ไปเก็บอีกที่หนึ่งเนาะ นี่นะคะพอเราเอาออกหมดแล้ว ทีนี้เราก็มาจะใส่อันนี้ก็คือ น้ำยาล้างจานนะคะ <laughs> ไม่ไม่ใช่น้ำยามันเป็นก้อนเนาะ นี่เขาจะมาใส่ไว้ตรงนี้แล้วเอาถุงออกแล้วก็ใส่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ปิดนี่ เดี๋ยวยายเอาถุงออกตรงนี้ก็จะใส่น้ำ แบบ ถ้าใครใช้เป็นน้ำยาก็จะใส่ตรงนี้ เนาะอันนี้ใส่เป็นก้อน มีแบบน้ำยาแล้วก็มีแบบก้อนแล้วแต่เราจะเลือกใช้เนาะ เดี๋ยวตรงนี้ยายจะใส่น้ำยาหน่อย แล้วก็ตรงนี้ นานๆที เอาเกลือใส่เนี่ย มันจะมีเกลือของเขานะยายใส่ให้ดู เกลือเป็นเม็ดๆ เวลาล้างน้ำมันจะฉีดขึ้นมาค่ะมันจะข้างบนนั้นก็จะมี น้ำฉีดขึ้นลงมาข้างบน อันนี้ก็จะมีน้ำเนี่ย หมุนไปเนี่ย มันจะมีแบบใบพัดหมุนไปเนาะเนี่ย แล้วก็ด้านข้างก็จะมีน้ำออกมาแล้วก็อันนี้ก็จะมีน้ำพุ่งมาข้างบนแล้วก็หมุนไปอย่างเงี้ยเนี่ย น้ำก็พุ่งมา น้ำพุ่งขึ้นพุ่งลงด้านข้าง เนาะ ตอนยายตอนยายมาใหม่ๆยายบอกเครื่องล้างจานยายนึกว่าจะเหมือนเครื่องซักผ้ายายบอกคิดว่าจานมันไม่แตกหมดบ่ เนอะไป แล้วเขาไปทำอย่างอื่น ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บขยะ เนาะมามาล้างผัก ทำความสะอาดเนี่ยพวกนี้ยายก็จะล้างล้างเศษแล้วก็เอาลงเครื่องก่อนจะเอาลงเครื่องต้องล้างล้างเศษออกก่อนนะคะเพื่อนๆอันนี้ก็คือองุ่นที่ยาย เก็บแช่ไว้ทำน้ำองุ่นนะคะเนี่ยเก็บแช่แข็งไว้เห็นไหมเนี่ยจะออกมาเป็นน้ำแล้วเนี่ย แช่แข็งไว้ เนาะ ก็มาทำน้ำองุ่นสดๆเลย นี่นะคะ ในนี้เราก็มา ตอนนี้ยังไม่บีบเท่าไหร่หรอกเพราะน้ำมันเยอะ เดี๋ยวค่อยบีบ ตอนกินตัวนี้หมดนี่เราก็เอ่อเอาน้ำใส่ เห็นไหม นี่ มันก็มี ความหอมความหวานของน้ำองุ่นเนาะแต่ก็มันไม่หวานธรรมชาติไม่ใช่หวานน้ำตาลเนาะถ้าเราหมดตัวนี้เราก็มากดกดกดอีกเนาะนี่แหละน้ำผลไม้ ทีนี้ไปแช่เย็นไว้ อันนี้ก็โครงไก่ของเราเองนะคะ เนื้อทั้งนั้นเลย เนื้อทั้งนั้นแหละเนี่ย ที่ยายเคย บางทียายต้มซุปเปล่าๆไม่ใส่ เนาะที่เคยถ่ายคลิปให้ดูต้มซุปเปล่าๆไม่ใส่ผักก็จะไปทำเปลี่ยนดัดแปลงเป็นข้าวมันกงมันไก่เนาะเนี่ยเนื้อทั้งนั้นแหละเพราะของเราเอง เราเลาะออกให้เนื้อมันติดอยู่เยอะแยะเลย เนาะนี่แล้วยายจะมาสับเป็นชิ้นเล็กๆก็จะต้มซุป ต้มซุปวันนี้จะใส่ต้นหอมยักษ์นั่นแหละหวานดีหอมนั่นน่ะเนาะเดี๋ยวยายเขาสับก่อนเด้อ ก่อนที่เราจะสับไก่ตั้งหม้อไว้ก่อนนะคะยายใส่เกลือพริกไทยรสดีลงไป อันนี้ก็ รากผักชีนะคะ เดี๋ยวจะเอากระเทียมใส่ไปก้อนหนึ่งกระเทียมดอง ใส่แต่หัวกระเทียมนะคะไม่ได้ใส่น้ำ อันนี้มันก็มีรสชาติอยู่แล้วนี่ใส่ไปก้อนหนึ่งหรือว่า จะใส่อีกก็ได้ไม่เป็นไร แล้วแต่เรานะคะ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ไก่แครงไก่ลงไปนะคะก็ต้มเหมือนต้มซุปทั่วไปนี่แหละเพื่อนๆไม่มีอะไรมากมายเนาะ เออ มีผักอะไรในสวนก็ใส่ลงไปพรวดพราดพรืบ หน้าหนาวสดน้ำร้อนๆอร่อยอร่อย หน้าหนาวกินอย่างนี้แหละ นี่นะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นซี่โครงนะต้มซี่โครงยายจะไม่ค่อยใส่ผักเยอะเท่าไหร่เนาะแต่ถ้าเราต้มเนื้อไก่ธรรมดาพวกน่องพวกอะไรยายจะใส่ผักเยอะ ถ้าไม่มีผักสดในสวนยายก็จะไปเอาผักที่ว่าเราแช่แข็งไว้พวกหน่อไม้ฝรั่ง แครอท กะหล่ำอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละจะเอาผักพวกนั้นมาใส่เนาะ แต่ถ้ายายต้มโครงยายก็จะหาผักสดๆในสวนเนี่ยแหละมาใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยเนาะเนี่ย อันนี้อันนี้หวานหวานอร่อยต้มซุปอร่อยอร่อยเพื่อนๆที่ยายไปขุดมามาเนี่ยให้มันเปื่อยก่อนแล้วค่อยใส่ผักเพราะว่าไก่มันจะเหนียวนิดนึง ไม่เหนียวไม่ถึงกับเหนียวมากหรอกห้าสิบห้าสิบครึ่งไก่พันครึ่งไก่บ้านเนาะเพื่อนๆ ใส่แครอทลงไปแครอทมันสุกยากให้มัน น้ำซุปมันกลมกลม นะ นี่นะคะทีนี้ก็ใส่ ไอ้นี่ลงไปก็รอให้เดือดก็ใช้ได้แล้วแหละยายก็จะกินกับข้าวแฟนยายเดี๋ยวยายจะให้กินกับมันฝรั่งเนาะอันนี้ก็คือข้าวของเขา เนาะ อร่อยอร่อยเพื่อนๆสดน้ำร้อนๆเอ่อ หนาวๆอย่างนี้สดน้ำร้อนๆโอ้ย ดูดิ นะ ไก่เราเองมันอร่อยกว่าไก่ซื้อเยอะเลยเพื่อนๆนี่นะคะเสร็จแล้วเพื่อนๆนี่ ทีนี้ก็นี่มันฝรั่ง เราอุ่นมันฝรั่งแล้วนะคะ แล้วก็ตักซุปใส่ ยายไม่ค่อยชอบเอาใส่มันฝรั่งไปในหม้อบางคนเขาใส่ไปในหม้อเนาะแต่ว่าเวลาเราอุ่นแล้วมันก็ เละนะก็เลยไม่ชอบแบบนั้น นะเดี๋ยวขอตักก่อน นี่ของยายพริกน้ำปลารอแล้วของยายนี่น้ำองุ่น นี่เห็นไหมเพื่อนๆน่ากินไหม ใส่อันนี้ลงไปหน่อยโอ้พอแค่นี้แหละ นี่ไปเดี๋ยวไปเสิร์ฟแฟนยายก่อนเดี๋ยวเราค่อยมากินข้าวพร้อมกับแฟนยายนะคะวันนี้ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะคะ เนาะไปแค่นี้แหละเพื่อนๆคิดถึงคิดถึงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ แฟนยายไม่ชอบเข้ากล้องถ้ากินข้าวพร้อมกันก็จะไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ